สวัสดีค่ะ ผักสวนครัวบ้านครูมันวันนี้ขอแนะนำการปลูกผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ โดยที่เราจะเพาะเมล็ดลงในถาดเพาะไว้ก่อนแล้วนะคะ เมื่อน้องได้ สามสี่ ใบเราจะเปลี่ยนมาลงในกระถางขนาด สี่ นิ้วนะคะอ่าเราเตรียมดินโดยดินปลูกทั่วไปแล้วใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ไข่เปลือกไข่บดนะคะผสมให้เข้ากันแล้วเราจะเอาไปปลูกลงในกระถางขนาด สี่ นิ้ว เมื่อได้ที่แล้วเราก็นำกวางตุ้งฮ่องเต้ปลูกลงไปกระถางละหนึ่งต้น ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไปอนุบาลนะคะ ไปอนุบาลให้เขามีรากที่แข็งแรงก่อนนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมเอาไปเพาะอีกประมาณสักสิบวันนะคะ สักสิบวันเมื่อผ่านไปสักสิบวันแล้วน้องก็จะมีแข็งแรงขึ้น หรือไม่อย่างนั้นก็เอาใส่ลงในกระถางขนาดหกนิ้วไปเลยนะคะเมื่อน้องโตขึ้นนะคะนี่ก็ประมาณสิบวันแล้วนะคะ ก็จะดูแล้วก็จะมีความสวยงาม อันนี้สามารถกินได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่โตเต็มที่นะคะใบเขาจะสวยออกมาเป็นต้นๆ เราจะปลูกลงในกระถางขนาดหกนิ้วนะคะอันนี้เริ่มสิบห้าวันแล้วนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบวันกินได้แล้วนะคะ ซึ่งอายุของผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ก็จะยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวันก็เริ่มเก็บกินได้แล้วนะคะ เก็บออย่างแรกคือเอามาทั้งใบเอ่อเอามาทั้งต้นนะคะ แล้วเก็บแบบที่สองก็คือกินใบล่างไปเรื่อยๆนะคะ การเก็บแบบที่สองเนี่ยที่เราเก็บใบล่างไปเรื่อยๆเราก็สามารถเก็บกินได้ประมาณสักสามรุ่นนะคะอ่าประมาณสักสามรุ่น แต่เยอะกว่านั้นได้นะคะ แต่ว่าครูมันจะเก็บประมาณสามรุ่น เมื่อเก็บไปแล้วเขาก็จะเหลืออ่าให้เขาอยู่ในกระถางสักประมาณ สามสี่ ใบนะคะ มีใบ สามสี่ ใบ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาใหม่นะคะ วิธีบำรุงก็จะใส่ อี เอ็ม นะคะอ่าผสมน้ำนะคะ แล้วก็ลดลาดลงไปนะคะอ่าลดลาดลงไปทีละต้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีแปลงผักเราก็จะทำอยู่ในกระถางนะคะ ขนาดหกนิ้วก็โอเคแล้วนะคะในการพรวนดินก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ในการพรวนดิน เพื่อที่จะไม่ให้รากเขาเสียหายนะคะ แล้วก็ใส่เปลือกไข่บดลงไป แล้วก็เพิ่มดินนะคะ เพิ่มดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าเวลาปลูกไปเรื่อยๆเนี่ยน้องเขาจะดูดสารอาหารใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะทำให้ดินนี่ยุบไป เราก็จะเติมดินอ่านี่เก็บรอบที่สองนะคะ เก็บรอบที่สองก็เหมือนเดิมนะคะ เก็บใบนอกนะคะ เก็บใบนอกแล้วเหลือไว้ประมาณสัก สามสี่ ใบ เราจะกินใบนอกไปเรื่อยๆ วิธีการเก็บแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถเก็บผักกวางตุ้งฮ่องเต้กินได้ยาวๆไปเลยนะคะ เหลือทิ้งไว้แบบนี้นะคะ สามสี่ ใบเดี๋ยวน้องก็จะออกมาใหม่นะคะ ก็จะ แทงยอดออกมาใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกินใหม่นะคะ ปลูกทีเดียวก็ สบายไปเลยนะคะ เก็บในแต่ละครั้งก็ได้เยอะอยู่นะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอยหรือว่าไปใส่ชาบูนะคะ หรือเอาไปลวกต้มกับน้ำพริกก็อร่อยดี นะคะ ผักสวนครัวบ้านครูมันแนะนำเลยนะคะ ปลูกกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ